เอาละครับกล่าวสวัสดีนะครับท่านสุภาพบุรุษหน้าตาดีนะครับสุภาพสตรีหน้าตาสวยทุกคนนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ MT tv เหมือนเดิมนะครับอยู่กับเกม DOT ศึกชิงบัลลังก์นะฮะ ก็จะมา เล่น 3 ต่อ 3 นะฮะจะมาขอแก้ตัวนะฮะคลิปเมื่อวานรู้สึกย่ำแย่ไปหน่อยนะฮะ Peleda นะฮะ ก็วันนี้จะมารีวิว ใหม่นะฮะเล่นเป็นแบบว่าแม่งไม่ออกตามมันแล้วนะ จะออกตาม แบบของผมบ้างนะฮะดูว่าแม่งจะ ยังกากอยู่หรือเปล่านะฮะ ก็ฝั่งตรงข้ามก็ พอได้นะฮะ ฝั่งเรามีฮีโร่ใหม่2ตัวนะฮะ เดี๋ยวรอชมนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อวานนี้เล่นแบบ อึดอัดนิดๆนะฮะเนื่องจากไม่ค่อยชอบสาย support เพื่อตีช้าๆเพื่ออะไรเงี้ยแต่เป็นแท้งเลยก็ยังพอได้นะแต่เพื่อ support เงี้ยไม่ค่อยไหวนะฮะ ก็วันนี้จะมาแบบเล่น สไตล์แบบของผมเองเลยนะฮะ นี่ไงออกแม่งเป็นกายภาพไปเลยนะครับ ชอบเล่นสายตีเร็วเราก็ออกของแม่งตีเร็วไปเลยนะฮะ <laughs> ให้มั่วไปนะฮะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะฮะ ก็วันนี้ไม่ได้ตัดเสียงระบบออกนะไม่ได้ตัดเสียงของเกมออกนะครับก็ เล่นกันแบบมันจะได้บรรยากาศนะฮะ ส่วน skill จะไม่ขออธิบายมากมายนะฮะเนื่องจากเมื่อวานก็อธิบายไปแล้วส่วนหนึ่งนะฮะ ก็ฟาร์มไปก่อนนะฮะช่วงต้นเกมเฮ้ยมันหลุดหรือเปล่านะฮะ นี่เดี๋ยว ยืนนิ่งเลยใช้ skill 3ดักไว้ให้นะไม่กลับอีก ยอดนะฮะ ผมว่าพี่กลับไปเถอะนะฮะ พี่คินกากนะฮะ รู้สึกว่าจะไม่รอดนะครับ ช่วยไม่ทันแล้วนะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะ ว่าไงตัวนี้มึงโดนกูแน่นะฮะ skill 2นะฮะดูดเลือดทีเดียวตายนะครับเพราะเลือดเขาจะหมดนะ โอเค1 kill เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นี่ ปล่อยให้แม่งแบบว่าเราออกเป็นกายภาพเราก็ ฟาร์มตีเลยปิด creep ง่ายขึ้นนะฮะ ตัวนี้ว่ายังไงฮะ โอเคเป็นเพื่อนเราได้ไปนะฮะก็แบ่งๆกันไปนะ เฮ้ย นี่ไง นิ่งแล้ว โอ้ เพื่อนเราก็ได้ไปอีกเช่นเคยนะฮะ แบ่งๆกันไปก่อนนะฮะช่วงนี้แบ่งกันรวยนะครับ โอเคมา ฟาร์มกันต่อนะฮะ เกือบโดนฟ้าพาดฟาดฟ้าผ่าหัวนะฮะ โดนไปทีแรงเลยนะฮะสำหรับสายฟ้าฝั่งตรงข้ามนะฮะ ว่ามึงตายแล้ว ถอยมา โอเคเดี๋ยวซุ่มก่อน เฮ้ย โอ้โห ฝั่งนู้นเขาค่อนข้างที่จะ เป็นงานนะ ซ้อนกันดีพอสมควรนะครับ ก็ประมาทไม่ได้นะฮะสำหรับตานี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะออกเป็นนี่นะฮะ โจมตีเพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วก็โจมตีกายภาพนะฮะจะออกเป็นดาบสายฟ้านะฮะที่มันช็อตอ่ะ ถ้าเรียกชื่อไอเทมอธิบายอะไรไม่ถูกก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะฮะ นี่ไง ใจเย็นใจเย็น โอเคตอนนี้ก็เลเวล5แล้วนะฮะ เขาช็อตอย่างเดียวนะฮะฝั่งนู้นแรงด้วย ได้ ulti เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นี่มึงโดนจับแล้ว รอบนี้มึงไม่น่ารอดนะฮะ เราก็แย่เหมือนกันนะฮะ ทะเลทะล่าไปอาจจะโดนสอยล่วงก็ได้นะฮะ โอเคแล้วกลับเติมเลือดก่อนนะฮะได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับดาบช็อตดาบสายฟ้านะฮะ มันก็จะทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้นนะฮะ ในความคิดเนี่ยมันก็น่าจะฟาร์มง่ายขึ้นนะมันก็น่าจะเวลขึ้นไวขึ้นนะ ก็ รอดูนะฮะ ก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับนี่ไง มึงไม่รอดแน่มึงเจอ skill 2นะฮะเรียบร้อย ตัวนี้ว่ายังไงครับ ล็อกไว้เลยนะฮะ เรียบร้อยพอล็อกเสร็จตามด้วย skill 2นะฮะ ก็เริ่มคิวได้นะครับ มึงเข้าไปล็อกแบบไม่เกรงใจนะฮะ ล็อกแบบท่ามกลางสายฟ้านะฮะ ก็แล้วแต่นะฮะสเต็ปเขานะครับจะไปว่าเขาไม่ได้นะฮะ มาฟาร์มเอารี mana ก่อนนะเพราะรู้สึกว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเปลือง mana พอสมควรนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย นี่ skill 3นะฮะวางไว้ก่อนเลยแม่งงงเลย แล้วก็ blink หนีไปเลยนะ เป็น step การหนีที่ ใช้ได้นะฮะ โอเคอีกชิ้นหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะออกเป็นเวทนะฮะ ที่จะเป็นในหนังสือสีแดงนะฮะเพิ่มการโจมตีเวทมนต์แล้วก็เพิ่มการโจมตีเร็วนะครับ เน้นมันตีเร็วไปเลยนะฮะ ก็ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะครับ มันยืนนิ่งๆยังไงไม่รู้เหมือนมันจะหลุดนะแต่มันก็ไม่หลุด แปลกๆอยู่นะฮะ หรือว่ามันเป็น step การล่อเสือออกจากถ้ำนะฮะ แม่ง ก็ นั่นเขามีหวาดนะฮะ โดนไปดอกนะฮะสายฟ้าฟาดหัวนะฮะเจ็บเลยนะครับเมื่อสักครู่ สำหรับทีมเรานะฮะเอาเรียบร้อยนะฮะ ไปอีกหนึ่งช็อตนะฮะตัวนี้อีกหนึ่งช็อตนะ double kill ไปเลยนะครับ มาดิมาดิ เอาปะล่ะ คือโดนช็อตนี่ไง โอเคนะฮะเราก็เริ่ม kill แบบรัวๆนะฮะ ฟาร์มตัวนี้ไปพลางๆก่อนนะฮะ ฟาร์มเงินฟาร์มวิวนะครับ โอเคได้เอ้ยยังไม่ได้นี่หว่า แม่งตั้ง 2,000 กว่าบาท 2,700 โอเคเริ่มจะชิวๆขึ้นนะฮะสำหรับออกมาเป็นแบบตีเร็วนะครับ ก็เราถนัดเนาะก็เราก็เลยเล่นแบบชิวๆขึ้นนะครับ ดูดออกมาเยี่ยมมากนะฮะ ทีมเราก็ เก่งนะครับต้อง ขอบคุณทีมด้วยนะฮะได้ทีมดีก็เล่นสบายขึ้นนะครับ กลับก่อนนะฮะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะฮะ ก็ไปดูคอมเมนต์เมื่อวานนะท่านหนึ่งบอกว่าให้เล่นผสมนะฮะ กายภาพบวกเวทนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับก็มาลองประยุกต์ใช้ดูในแบบฉบับของตัวเองนะฮะก็ได้ผลนะ หรือเปล่าไม่รู้ก็ต้องรอดูให้จบนะฮะ นี่ไงเจอ skill 2ดูดตายห่านะฮะ เราคิวแบบรัวๆนะฮะพักนี้นะฮะ ก็ฟาร์มตังขึ้นไวขึ้นนะฮะเล่นสบายขึ้นนะฮะ skill เราก็มีทั้งล็อกทั้งหยุดนะฮะ ลดการป้องกันนะฮะ skill 2แถมยังดูดเลือดอีกนะฮะ แหมโฆษณาซะมากมายนะฮะ เสือกแพ้ขึ้นมาจะทำไงวะเนี่ย ก็รอชมนะฮะยังไม่จบนะอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ นี่ไงไม่ทันหรอกนะฮะ skill เราเอาไว้ลัดโดยเฉพาะนะฮะ skill 2นะครับ นี่ไงแถมตีช็อตอีกนะออกมาเป็นดาบช็อตนะเล่นแบบว่า สายตีเร็วไปเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่ เรียบร้อยนะฮะเจอ skill 2ดูดมานะครับ ตัวนี้ล็อกไว้ก่อนนะครับ โอเคเพื่อนเราได้ไปนะฮะก็ไม่เป็นไรแบ่งๆกันนะฮะ จะไปไหนอย่าหยุดไว้ให้หนีไปซะ มาดิมาดิมาดิเรียบร้อยนะฮะ ยิงล่อไปล่อมากด skill 2ใส่นะฮะ ดูดเลือดนะฮะใกล้จะตายนี่กดเอาได้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นหนังสือสีแดงนะฮะบวก เพิ่มการโจมตีเร็วด้วยนะฮะ อีกชิ้นจะออกเป็นดูดเลือดแล้วกันนะครับ ก็สบายๆนะฮะตังขึ้นเร็วๆนะฮะออกมาเป็นแบบตีเร็วนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วจะ10 นาทีแล้วฮะ ตอนนี้ก็9 นาทีกว่าๆนะฮะสกอร์รวม 11-3 นะฮะ ค่อนข้างที่จะห่างนะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวแม่งอาจจะหลุดกันหมดนะเลยผมตัวเดียวก็เป็นได้นะอย่าเพิ่งไปคุยโม้มากนะฮะ นี่ไง ไกลๆกูก็ดูดถึงนะ skill 2นะฮะ โดดสไตล์นะครับ โอเค ก็ได้ไปหลายคิวแล้วสำหรับคลิปนี้ก็มาแก้ตัวนะฮะแต่แก้ตัวเมื่อวานเล่นแย่ๆไปหน่อยนะฮะ นี่ตอดแม่งเลยกูก็จะตายเหมือนกันนะครับตอดนั่นนะครับ เรียบร้อยนะฮะ อีก1คิวนะฮะ ยังไม่ได้นะฮะ ว่าจะเอาดาบดูดเลือดที่มันเพิ่ม เวทมนต์ด้วยนะฮะแล้วก็กายภาพด้วยนะครับดูดเลือดด้วยนะฮะ โดนเก็บไป1ตัวนะฮะสำหรับทีมเรานะครับ นี่เขาวิ่งเข้าไปดักให้นะฮะ ล็อกแล้วก็ดึงมาให้นะครับ ตัวนี้ ล็อกไว้เลยนะฮะ ล็อกเสร็จโอ้โหแม่งจะดูดซะหน่อยแม่งหนีทันนะฮะ จริงๆนะฮะผมว่าในความคิดนะ combo มันน่าจะวาง skill 3มันหยุดนิ่งไปนะฮะตีแล้วก็ดูดนะใช้ skill 2ดูดเลือดนะฮะ หรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ผม ว่าจะลองหลายทีแล้วแต่แม่งมัวแต่ตีตีนะครับ ก็ ยังไงก็ได้นะฮะขอให้ kill ได้ก็พอนะครับ step ไหนก็ช่างมันนะฮะ step มั่วก็ดี <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นเข้ามา3ด้วย อย่าดึงไว้ให้นี่ไง เรียบร้อยนะฮะ วิ่งไกลๆก็ดูถึงนะฮะสำหรับ skill 2เรานะฮะ เข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิ เรียบร้อยอีกหนึ่งตัว ตัวนี้ว่ายังไง ตัวนี้เพื่อนเราได้ไปนะครับแบ่งคนอื่นบ้างนะฮะ น้ำใจคนไทยนะฮะ ถุยหายพอคิวไม่ได้แม่งก็บอกว่าแบ่งคนอื่นนะนิสัยนะ จริงๆก็เป็นธรรมดานะใครคิวได้ก็เหมือนกันนะฮะทีมเรา ทีมเดียวกันนะครับ ถ้าไม่ปล่อยให้คนอื่นคิวคนอื่นเขาก็ไม่เกิดนะฮะก็ ใครคิวได้ก็นี่ครับจะออกเป็นดับตัวนี้นะครับ โอเคก็ ไอเทมเกือบจะครบนะฮะเหลืออีกไม่กี่อย่างก็จะเต็มแล้วนะฮะรู้สึกว่าออกของเร็วขึ้นนะฮะจากคลิปที่แล้วนะครับนี่ว่าไงเพื่อน มันมีตัวซ้อนนะดูดีๆด้วยนะครับไม่ยืนยิงมั่วๆอาจจะโดนนกพิราบจิกหัวตายก็ได้นะครับสำหรับฝั่งตรงข้ามก็ฮีโร่ เด็ดๆพอสมควรนะฮะ skill เขานะฮะ เฮ้ย หนีไป นี่ไง นี่ไง เรียบร้อยนะฮะ หนึ่งตัวนะครับ ตีตอดไประยะไกลนะฮะแต่ก็หลับเหมือนกันนะครับ ถ้าเสียงไมค์หรือเสียงพูดมีเสียงรบกวนยังไงก็ ขออภัยด้วยนะฮะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะฮะแม่งเสียงฝนซาซาซาไม่รู้ว่าได้ยินกันหรือเปล่านะฮะ นี่ไง เรียบร้อย skill 2นี่ประโยชน์มากมายนะผมนี่อัพเต็มไว้ก่อนเลยนะ คิวง่ายๆนะฮะวิ่งหนีไปนี่กดเลยฮะ หลับแน่นอน ส่วนไอเทมอีกหนึ่งชิ้น จะขอออกเป็น ตัวนี้เลย ออกไปก่อนนะฮะ ก็มันมี ประโยชน์นะมันก็รีมานาแล้วก็ลด cooldown นะฮะทำให้เร็วขึ้นนะฮะการใช้ skill ของเรานะครับ แต่ cooldown นะฮะรู้สึกว่าจะสูงสุดได้แค่ 40% นะฮะรวมกันจะออกเป็น100ก็ได้แล้วแต่มึงนะฮะแต่ก็ ลดได้แค่ 40% นะฮะ เรียบร้อยอีกหนึ่งตัว ออกมาออกมาแล้วก็ตายหาอีก นี่ไง เข้ามาโชว์เหนือเองนะวิ่งไปยิงในป้อมเดี๋ยวมึงโดนตายขึ้นมากูจะหาให้ <laughs> ชอบสดนะ โอเคตอนนี้ก็มาซุ่มกันแล้วนะฮะ เหมือนว่าจะใกล้จะจบนะฮะแต่ก็ไม่แน่นะฮะอย่าเพิ่งประมาทนะครับ นี่เรียบร้อยตอดตอด อุ้ยโดนยิงว่ะ หนีไปหนีไปไอหาแม่งเลือดน้อยกว่าเขาเลยวิ่งนำหน้าเขาเลยนะ กลับบ้านไปกลับบ้านไปล็อกเลยนะฮะเรียบร้อยนะครับ skill เรามันล็อก เวลาล็อกไปมันก็ลดเลือดคู่ต่อสู้ไปด้วยนะครับ skill ulti นะครับไม่ใช่ว่าล็อกอย่างเดียวนะครับ อีอะ นี่ไงนี่ไง โอ้โห หนีด้วยความเร็วสูงนะฮะ ก็ เดี๋ยวหาโดนสายฟ้านะฮะวาร์ปไม่ยอมกลับ ออกมาเป็นตัวนี้นะฮะเพิ่มการโจมตี ทางกายภาพทางเวทมนต์นะฮะกายภาพ30เวทมนต์50นะครับ ก็ผสมผสานกันไปนะฮะแล้วก็รองเท้าตีเร็วนะครับ คราวนี้แหละนะฮะ แบบรัวๆไปเลยนะครับ ไอเทมส่วนใหญ่เป็นไอเทมตีเร็ว ซะส่วนใหญ่นะฮะสำหรับคลิปนี้นะคลิปที่เราคลิปเล่นแบบอึดอัดมากนะฮะ แม่งแบบอยากจะยิงแบบตึกๆแม่งยิงไม่ออกนะฮะ โอเคของเขาก็เริ่มตีแรงนะฮะเมื่อสักครู่เห็นไหม เลือดเกือบหมดนะฮะ แม่งต่อแต่ ตัวเราก็ค่อนข้างจะบางนะฮะไม่ใช่เรายังไม่ได้ออกไอเทมเพื่อ เกราะป้องกันเพื่อเลือดเพื่ออะไรนะฮะออกเน้นเป็นโจมตีโดยเฉพาะนะฮะ เรียบร้อยนะถ้ามึงเลือดเหลือแค่นี้นะฮะ skill 2ดูดมั่งเลยนะ เอาดีเอาดีล็อกไว้ให้เข้ามาช่วยหน่อย เรียบร้อย เรียบร้อย โอเคน่าจะ จบนะฮะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะมาขอแก้ตัวจากเมื่อวานนะฮะ ค่า18นะฮะตาย0ช่วยเพื่อน5นะครับ ก็ รู้สึกว่าโอเคขึ้นนะฮะ ไอเทมนะฮะ ออกมาเป็นเพื่อตีเร็วเพื่อ กายภาพด้วยนะฮะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะฮะฟาร์มง่ายขึ้นนะครับ ก็ ไอเทมมีประมาณนี้นะครับใครจะเล่นออกประมาณนี้ก็ได้นะฮะ